เรียบร้อย มาสุ่มกันครับว่าจะได้ของเมืองไหนบ้างนะฮะวันนี้วิ่งหมดเลยนะครับ6ใบ1ชั่วโมงเต็ม เฟอร์ดิเมียนออชาไคปิดาเฟอร์ดิเมียนออชาโอ้โห โอเคได้ออชา3ใบงั้นเริ่มวิ่งที่ออชาก่อนเลยละกันไปครับ buff กันก่อน รอบนี้จะได้ไปที่ไหนคำตอบคือ เวสเซลไลวูดนะฮะโอ้ไปเลยก็ เวสเซลไลคือ map level 1ครับผมเราจะต้องวิ่งจากออชาไปที่ map level 1โดยที่ไม่สามารถ warp ได้ทุกกรณี อ่ะ แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเป็นฟอร์ตลอด เพิ่ม stamina ในการวิ่งครับก็ ระหว่างทางเราอาจจะได้เจอ monster ดักตีหัวครับซึ่งเราจะต้องกำจัดให้หมดก่อนนะฮะถึงจะไปยังโซนต่อไปได้นะฮะไม่งั้นประตู warp จะไม่เปิดให้ โอ้ในกิลดอกไวโอล่า เนี่ยครับพอมัน drop มาแบบนี้ก็คือต้องฆ่า เสียเวลาให้น้อยที่สุดครับ เอ้ยเดี๋ยวผิด map อันนี้มันต้องไปทางกีนัดใช่ไหม ถ้ากรีนัดแทลโอ้ผิดทาง อ้อมโลกไปหนึ่งช็อต วิ่งด้วยความเคยชินไงครับถ้าเป็นอันบนมันไปเวจา ซึ่งเป็นคนละทางกับแบบที่เราต้องการไป อันนี้เราต้องวิ่งลง มาอีกแล้ว ไม่ต้องกักครับเกมมันพวกนี้นะฮะบึ้มได้บึ้มไป ยีนาเกเรโอเค กายภาพทำของสุดหมดไววาระสี่ทั้งตัวแล้วตีให้เปลี่ยนเป็นสายเวทใหม่ เปลี่ยนแนวก็ได้มันจะตกหน้าวาร์ปโอ้ขอบคุณมากครับคุณฮินิกกี้ แต่เดี๋ยวนะ จอยไตมันเปลี่ยนแนวได้เหรอ คงได้เฉพาะบางแมปละมั้ง อ๋อหมายถึงไอ้ช็อตลิฟต์เลื่อน ขอบคุณครับคุณนิกกี้ ถ้าตี้บอกให้เปลี่ยนตามตี้มันก็ คือ ต้องบอกก่อนนะผมไม่ใช่ผู้เล่นสายแข่งขันนะแต่ผมเข้าใจดีว่าแบบถ้าเพื่อให้มัน keep ความเป็นที่หนึ่งหรือความเป็น top ติด top ได้มันบางทีมันก็ต้องทำทุกยอมทำทุกอย่างอะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่โอเคจริงๆผมว่ามันก็ต้องบอกตี้อะ ส่วนหนึ่งคือที่ผมเลิก war มาอยู่กิลสบายๆแบบนี้ก็คือผมขี้เกียจแข่งขันแล้วผมขี้เกียจเปลี่ยนตัวตามตี้อะไรด้วยครับแต่สไตล์นี่คือผมแทบไม่ลงเลยผมย้ายมา healer แล้วคือผมก็ แล้วกันเลยอ่ะ อุ้ยโปโปเลออนสีทองอยากยิงจังเลย ค่ะ EC อะไรเนล2นะครับมีโปโปไลออนสีทองนะฮะ <laughs> มันจะไม่มีมันตกในเมืองใช่ปะ ถึงแล้วครับ ผมเข้าใจไงเพราะผมก็เคยอยู่กิล <coughs> ที่แข่งขันเหมือนกันฮะ โอเคเช็คตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมอนไปอยู่ใน quest เอาชิบหายแล้วอ๋อมีโอเค นึกว่าไม่มี ไหนอยู่ไหมจ้า ไม่มีโอเค ของแบบนี้มันจะเป็นตัวอะไรนะโปโปยักษ์ปะ เจอละ สองเกล็ดโอเคไม่เลวร้ายเท่าไหร่ ไปครับกลับเมือง นาซาลีนทาวเวอร์ map ไกล ไปครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิด ไหวก็ไปต่อครับ ถ้าไม่ไหวกิวผม ยินดีต้อนรับนะ ไม่ใช่กิวผมหรอก <laughs> แต่คือผมเข้าใจ feeling แล้วกิวผมอะคือเราอะอยาก war แต่เราไม่อยากไป keep จำนวนคนให้มันใหญ่ ดังนั้นเราเลยรอ patch guild war 15 คนมานะครับว่าถ้าเกิดมันมาเดี๋ยวก็ war ด้วย15 คนนั่นแหละ war กันแบบขำๆอะครับ ไม่ได้กะชนะไปตีคนเฉยๆ ถึงแล้วครับพื้นที่เป้าหมาย มาหาตัวแมลงสาบจีจีกันเถอะ บอกเลยว่าวันนี้เราจะไม่หัวร้อนกับแมงสาบจีจีแน่นอน เพราะว่าเรา skill ล็อกเป้าทั้งนั้นยังไงล่ะ หนีได้หนีไปไม่มีเล็งพื้นที่ให้กวนใจอีกต่อไป มึงจะหนีไปไหน อะไรทำนองนั้น ปรากฏเดี๋ยวมันจุกยาบาบอกเลยครับ ไอ้แมงสาบนี่แม่งแสบ ตัวอย่างใหญ่ด้วยนะฮะ ใครกลัวแมงสาบก็เตรียมปิดตานะฮะ เจอแล้วอู้ จะหนีไปไหนแมงกะจั๊ว ตายไป นี่แหละ นี่แหละ จะหนีไปไหน เรียบร้อย ผมชอบ Bounty Hunt อย่างหนึ่งคือมันทำให้เรามีเวลาวิ่งชมไม้ชมเมืองชม map นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คนเปิด add-on กันหมดก็เอานั่งดูแต่ map แล้วมั้งไม่นั่งดูบรรยากาศรอบๆเพราะผมโชคดีอย่างหนึ่งคือ ผมจำ map ได้นะครับเลย พอมีเวลาในการชื่นชมสภาพแวดล้อมหน่อย <laughs> ไม่ได้วิ่งตาแตกเหมือนคนอื่น Summoner เวลง่ายไหมครับ ไม่ค่อยง่ายครับ แต่ก็เรียกว่าไงดี ง่ายแต่ก็ไม่ง่ายอ่ะ จะพยายามพูดยังไงไม่ให้มันเป็นเพลงเกสโนวาวะ ความที่เป็น mage อะครับ มันคล่องตัว มันมี teleport แล้วก็ skill มันไกลอยู่แล้ว แต่คือ summon ดีๆ จะอยู่ช่วงท้ายเกมทำให้ช่วงต้นเกม summon จะตีเบาครับผม ใช้แบบนี้ละกัน มันเก่ง late game อะ summon 445 ฟาร์มที่ไหนดีครับ 445 ฟาร์มดัน400ครับผม <coughs> มีใบคูเหลือไหมล่ะ ถ้ามีใบคูเหลือรัวไปเลยครับ ดัน400อ่ะรัวเข้าไป สุ่มได้ map เป็น มิกชมัตเทมเพิลโอ้ วิ่งย้อนกลับเลยครับ แทบจะเส้นทางเดียวที่เรามาเลย โอ้ยผิด ไม่มีโปรไลอันตัวใดเจ็บตัวจากการสะกด skill ครั้งนี้นะครับ <laughs> โอเค อะไรนะ ย้ายแนวใช่ไหม จัดไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณนิกกี้มาก Bounty นี้คืออะไรเหรอครับ Bounty Hunt จะเป็นคอนเทนต์ของเลเวล 460 ครับผม หลักๆก็คือ เดินทางไปยัง map ที่มันกำหนดให้เพื่อ จัดการ monster ค่าหัว ซึ่ง เมื่อจัดการแล้วได้แล้วเนี่ย เราจะได้ของรางวัลเป็นเหรียญแดงครับผม นอกจากเหรียญแดงแล้วก็จะมีไอ้ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ Aether Gem นี่คือคอนเทนต์ที่เอาไว้หา Aether Gem ครับ ไปถึง map ที่บอกแล้วต้องตามหา monster ค่าหัวด้วยครับ คือมันจะมี monster ค่าหัวอยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่ามันตัวไหน แต่มันจะเป็น monster ที่หน้าตาแปลกๆ ที่ปกติมันจะไม่เกิดใน map นั้นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นปอโปไลออนตัวโคตรใหญ่ หรือNPC นักฆ่า หรือแมงสาบเม็ดไอตัวแบบ <laughs> อะไรแบบนี้ครับ คือมันจะแอบอยู่ใน map นั้นน่ะหนึ่งตัวครับ แล้วบางทีแบบมันจะไม่แบบ วิ่งไปวิ่งมาด้วยนะ มันจะแบบแอบเนียนไปกับ map เลยนะฮะ ดังนั้นบางทีเราจะต้องแบบค้นหาด้วยครับ ความหัวร้อนอยู่ตรงนี้แหละ คือนอกจากเราต้องไปที่ map แล้วเนี่ย เราต้องไปหาตัวมันด้วยนะ ซึ่งขั้นตอนการหาตัวมันก็ เหมือนเล่นซ่อนหาคุณ map ตั้งกว้างตั้งใหญ่ มันมีอยู่ตัวเดียว <laughs> โอเค เราถึงแล้วครับ ถ้ามันดวงดีหน่อยมันก็เกิดหน้า warp ครับ แต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีก็หาไปดิ ตัวนี้ถ้าแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดโปโปไลออนปะไม่โปโปไลออนก็นักฆ่าครับ
A few moments later.
นี่ไงเจอละ เนี่ยครับ ปกติไม้ตัวนี้มันไม่เกิดในแบบนี้หรอก เรียบร้อยครับ ให้มา2เม็ด เหลืออีก2ใบท่านผู้ชม เดี๋ยวขอพักนิ้วก่อนสัก3นาทีนะ มีอะไรมานั่งคุยกัน เนี่ยครับ ของรางวัลจาก Bounty Hunt จะมีอยู่3อย่างนะฮะ เดี๋ยวผมตัดส่วนนี้ลงเป็นคลิปไฮไลท์เลยก็ได้นะครับ จะได้เป็นไกด์ผู้เล่นใหม่ไปเลยนะ ระบบ Bounty Hunt เนี่ย อ่ะ ของรางวัลจะมีอยู่3อย่างนะครับ ก็คือ อันดับแรกเลยคือเหรียญแดงครับ เนี่ยฮะ มันจะได้เป็น 1,000 เหรียญบ้าง 5,000 เหรียญบ้าง แล้วแต่ความยากง่ายนะฮะ 2ก็คือได้ Blade of Power ครับ ก็คือเอาไปขัด up level มงกุฎนั่นเอง และอย่างที่3ครับ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Aether Gem Fragment ครับ สะสมให้ครบ 20 เม็ดเพื่อทำเป็น Aether Gem ได้ 1 เม็ดใหญ่นั่นเองนะฮะ ตัว Aether Gem เนี่ยสามารถเอาไป up level ได้ผ่านการลง100ชั้นครับ หรือก็คือ Remnant of Benit นะฮะ หอ100ชั้นนะครับ